สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเจอกันกับผมตู่คันที่นะครับเต็นท์ประหยัดยนต์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอ่าวันนี้มีรถสภาพสวยสภาพนางฟ้านะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง นะครับผมรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวนะครับสภาพสวยออร่าเดิมๆไม่ชนไม่คว่ำสภาพสวยทั้งคันนะครับผม ออร่าสุดๆนะครับ อ่าใครหาไว้ใช้นะครับไม่ผิดหวังนะครับผมสวยงามนะครับ ดูรอบๆพร้อมๆกันนะครับสวยงามมากนะครับยางสภาพยังดีนะครับบริดจสโตนนะครับคัดซีสวยนะครับสวยงามชัดเจนนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับผมสีเดิมทั้งคันนะครับ สวยๆออร่านะครับชัดเจนนะครับ ไม่มีชนไม่มีคว่ำเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมตามซอกตามมุมตามหลืบสวยงามชัดเจนนะครับผม สวยงามชัดเจนนะครับ ราคา สองแสน กลางๆนะครับผมเครื่อง สองจุดห้า All New Open Cab นะครับ สวยงามพระรามแปดยันพระรามเก้าเช่นเคยนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับดูรถที่ประหยัดยนต์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม All New เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง นะครับผม สวยงามนะครับใครหาไว้ใช้นะครับตัวนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงคล่องตัวนะครับผม Open Cab นะครับแคปเปิดได้นะครับ โอโถกว้างขวางนะครับ สวยงามออร่านะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสวยงามออร่านะครับสองแสนกลางๆนะครับคันนี้ นะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานมาแล้วนะครับ สองแสนสามหมื่นกมนะครับผม เครื่องดีมากๆนะครับทางไกลสบายนะครับไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับน็อตไม่ขยับไม่เคยถอดนะครับผมสวยงามนะครับตามซอกตามมุมตามหลืบเครื่องแห้งๆนะครับผม สวยงามชัดเจนนะครับ อ่า หมุดเพจหน้าน็อตไม่ขยับนะครับไม่มีชนไม่มีความคานข้างล่างเห็นชัดเจนนะครับ อ่าคานเหล็กข้างล่างนะครับเห็นชัดเจนนะครับไม่มีชนไม่มีเคาะไม่มีทำสีนะครับสวยงามนะครับผม สวยงามนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำเดิมๆนะครับผม สภาพนี้หายากนะครับสองแสนกลางๆนะครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับทางไกลสบายไม่ร้อนไม่ดันนะครับ อ่าดูรถที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวมาฟังราคาอันเล้าใจกันครับ กับเจ้า isuzu All New เครื่อง สองจุดห้า นะครับ Open Cab แคปเปิดได้นะครับผมคันนี้เสนอราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ